สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นอาทิตย์ที่ 8 ในเทศกาลธรรมดา เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศนะครับของบทพระสารท่านบุญลูกาที่นำเราไปพิจารณาไต่ตองถึงมุมต่างๆนะครับในบทเรียนบทสอนที่พระเยซูเจ้าได้มอบให้กับผู้คนที่มาฟังพระองค์และในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ท้าทายอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่อยากจะนำพี่น้องทุกๆคนนั้นรำพึงภาวนาไปพร้อมกัน เป็นเรื่องราวของเศษฟางกับท่อนซุงในตาเชื่อว่าพี่น้องก็คงได้เคยฟังนะครับบทพระสารบทนี้มาไม่มากก็น้อยนะครับที่พระเจ้าท้าทายผู้คนนะครับว่า เรามองเห็นเศษฟางพยายามจะไปเขี่ยเศษฟางออกจากตาคนอื่นทั้งที่ท่อนซุงนะครับที่ใหญ่กว่านั้นยังอยู่ในดวงตาของเราอยู่เลย นะครับหลายๆครั้งนะครับการที่เรา มองผู้อื่นการที่เราตัดสินผู้อื่นเนี่ยนะครับมันก็นำนะครับ นำความไม่สบายใจมาทั้งสองฝ่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อเราก็ยังเป็นคนบาปเราก็ยังมีข้อผิดพลาดมีความอ่อนแอไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้ว ใครจะกล้าที่จะตัดสินผู้อื่น ในเมื่อทุกๆคนนั้นก็ยังมีความอ่อนแอมีความบกพร่อง เพราะฉะนั้นนะครับในมิติที่หนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้รำพึงไปพร้อมกันก็คือว่าการยอมรับว่าตัวเรานั้นมีความบกพร่องมีความอ่อนแอไม่สมบูรณ์แบบจะช่วยให้เรานั้นนะครับสามารถที่จะย้ายท่อนซุงเนี่ยจากตาของเราออกไปนะครับเพื่อที่จะได้มองเห็นโลกได้ชัดขึ้น มองเห็นกันและกันด้วยความรักมากขึ้นเข้าใจชีวิตของกันและกันมากขึ้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับถ้าเราไม่ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเราไม่ยอมรับว่าเรานั้นมีความอ่อนแอเราไม่ยอมรับว่าเรานั้นไม่สมบูรณ์แบบถ้าเราปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้และมองว่าเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของโลกใบนี้แน่นอนครับว่าการย้ายท่อนซุงออกจากดวงตาของเราก็จะกลายเป็นเรื่องที่ยาก แต่หากเรามีใจที่สุภาพถ่อมตนแล้วก็ยอมรับนะครับในความไม่สมบูรณ์แบบของเรานี่แหละนะครับในความอ่อนแอที่มีไม่ต่างกันกับเพื่อนผู้อื่นสิ่งนี้จะเป็นพลังนะครับภายในใจเราลึกๆเนี่ยเพื่อที่เรานั้นจะได้เข้าใจคนอื่นๆได้มากยิ่งขึ้นและเราก็จะไม่ตัดสินเพื่อนผู้อื่นเร็วจนเกินไปหรือถ้าทำได้เราก็จะไม่ตัดสินเพื่อนผู้อื่นด้วยมาตรฐานของเราแต่เราจะตัดสินเพื่อนผู้อื่นนั้นด้วยสายตาแห่งความรักสายตาแห่งความเมตตาด้วยสายตาที่เป็นของพระเยซูเจ้าจริงๆจะว่าไปแล้วนะครับเราก็อยู่ในสังคมที่ท้าทาย เป็นสังคมที่ค่อนข้างจะปฏิเสธความไม่สมบูรณ์แบบหรือว่าความอ่อนแอของมนุษย์ เป็นสังคมที่ไม่อยากจะโอบกอดนะครับความผิดพลาดหรือความบกพร่องถ้าพี่น้องมองเห็นนะครับในชีวิตจริงหรือว่าในข่าวที่เราเสพในทุกๆวันเนี่ยนะครับเมื่อคนทำอะไรผิดพลาด ก็มักจะโดนซ้ำเติมนะครับกระหน่ำเข้าไปเลย ไม่สามารถที่จะเกิดได้อีกก็มีเราจะเห็นว่าท่าทีของสังคมต่อความผิดพลาดต่อความล้มเหลวต่อความอ่อนแอนั้นเป็นท่าทีที่น่ากลัวนะครับสังคมที่เราอยู่ก็อาจจะบอกได้ว่าให้โอกาสน้อยเกินไปสำหรับความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ ถ้าเราอยู่ในสังคมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือว่าใช้ชีวิตตามกระแสสังคมแบบนี้ไปเรื่อยๆก็คงจะเป็นการยากที่จะเคลื่อนย้ายท่อนซุงออกจากดวงตาของเรา ผู้คนนะครับจึงพยายามที่จะ สร้างภาพหรือว่าสร้างตัวตนของตัวเองให้ดูดีแล้วก็กดผู้อื่นให้ต่ำลงเพื่อที่จะได้อยู่รอดในกระแสของสังคมในโลกปัจจุบันแต่ทว่านะครับมุมมองของพระเยซูเจ้านั้นก็ท้าทายพวกเราพยายามที่ทำให้เรามองเห็นความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงที่ว่าทุกๆคนต่างมีความอ่อนแอต่างมีความผิดพลาดแล้วก็ไม่สมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งนั้น นะครับในประเด็นต่อไปที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าในเรื่องของการตัดสินกันและกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก และสาเหตุมันมาจากอะไรทำไมจึงทำให้ผู้คนนั้นตัดสินกันและกันง่ายขนาดนั้น นะครับผมก็มองดูว่าในความแตกต่างในความหลากหลายของมนุษย์นี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการมองโลกวิธีการใช้ชีวิตมุมมองต่างๆที่มีความหลากหลายและแตกต่างของผู้คนจึงทำให้แต่ละคนนั้นมีมาตรฐานในการตัดสินเพื่อนผู้อื่นที่แตกต่างกันไป แค่เราหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับใส่เสื้อผ้าคนละสไตล์กินคนละแบบคิดคนละอย่างนะครับพูดคนละเรื่อง ความหลากหลายเหล่านี้ก่อให้เกิดการตัดสินกันและกันได้ง่ายมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาคิดไม่เหมือนฉันเขาทำไม่เหมือนกับสิ่งที่ฉันทำเขาเป็นในสิ่งที่ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าควรจะเป็นแบบนั้นแค่นี้เราก็ตัดสินกันและกันได้ง่ายจริงๆนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในเรื่องของการตัดสินกันและกันนะครับก็อยากจะหยิบยกข้อคิดจากคุณพ่อแอนโทนีเดเมโลนะครับซึ่งเป็นพระสงฆ์เยซูอิตชาวอินเดียแล้วก็เป็นอาจารย์ที่เก่งมากนะครับแล้วก็มีคนนับถือแล้วก็ชอบในปรัชญาของท่านมากๆเลยท่านก็กล่าวว่า attitude is everything ทัศนคติคือทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับถ้าเราเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดของตัวเองได้ ท่านก็บอกว่าโลกของเรานะครับมุมมองที่เรามีต่อโลกมันก็เปลี่ยนเลย มันอยู่ที่ตัวเราจริงๆอยู่ที่มุมมองของเราวันนี้เราเห็นผู้คนที่อาจจะบอกว่าเห็นเศษฟางนะครับในตาของเพื่อนผู้อื่นแม้แต่ชิ้นเล็กๆก็เห็น นะครับแต่ไม่เห็นท่อนซุงในตาของตัวเองเพราะว่าทัศนคติของเขาก็คือ เขาถูกต้องเขาดีแล้ว เขาเป็นมาตรวัดของสังคมเขาสามารถที่จะตัดสินใครก็ได้ นะครับอันนั้นเป็นทัศนคติที่อย่างที่บอกว่า เห็นแต่เศษฟางในตาของผู้อื่น แต่ถ้าเขาปรับทัศนคติเปลี่ยนแปลงและเข้าใจว่าเขาก็มีเหมือนกัน บางทีเศษฟางนั้นอาจจะใหญ่ก็ได้อาจจะใหญ่เป็นกิ่งไม้เป็นท่อนซุงเลยก็ได้ก็จะทำให้เขานั้นใช้ชีวิตนะครับเปลี่ยนไปแล้วก็มีมุมมองต่อเพื่อนผู้อื่นที่เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นผมก็เชื่อเหมือนที่คุณพ่อแอนโทนีพูดนะครับว่าทัศนคตินั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในลำดับต่อไปนะครับอยากจะพูดถึง ชีวิตของการเป็นผู้ติดตามพระเยซูเจ้านะครับว่าการติดตามพระองค์นั้นควรจะเป็นแบบไหน ผมก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าการติดตามพระเยซูเจ้าเราก็ควรที่จะเป็นเหมือนพระองค์ ถ้าเราเชื่อว่านี่คืออาจารย์นี่คือผู้นำนี่คือคนที่จะนำเราไปสู่ชีวิตที่มีความหมายนำไปสู่ชีวิตนิรันดรนำไปสู่อาณาจักรสวรรค์เราก็ต้องมีเหมือนพระองค์ มีสายตาเหมือนพระองค์มีทัศนคติเหมือนพระองค์ มีแนวปฏิบัติที่เหมือนกับพระองค์ พระองค์นะครับมองทุกๆคนด้วยสายตาแห่งความรักและสายตาแห่งความเมตตาพระองค์ใจกว้างกับพวกเราทุกๆคนในความบาปของเราในความผิดบกพร่องในความไม่สมบูรณ์แบบของเราพระองค์ก็ใจกว้างต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นพระองค์ไม่ทำร้ายทำลายเราแต่ให้โอกาสเราเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วในการเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ผมก็เชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับได้ภาวนาวอนขอจากพระเจ้าจากพระเยซูเองเพื่อที่เรานั้นจะได้มีหัวใจที่เปิดกว้างเหมือนกับพระองค์มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาเหมือนกันกับพระองค์ และท้ายที่สุดนะครับก็อยากจะนำข้อคิดนะครับจากช่วงท้ายของพระวรสารวันนี้มาพูดสักเล็กน้อยนะครับที่ท่านนบุญลูกาก็บันทึกเอาไว้นะครับว่าเรารู้จักต้นไม้แต่ละต้น จากผลของมัน สิ่งดีๆนะครับย่อมกำเนิดออกมาจากหัวจิตหัวใจจากเบื้องลึกนะครับจากส่วนลึกของชีวิตของคนที่ดี ส่วนคนที่ไม่ดีคนที่ใช้ชีวิตหรือว่ามีจิตใจที่ไม่ดีก็จะก่อให้เกิดผลที่ไม่ดีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วความดีนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการใช้ชีวิตร่วมกันในการสร้างสังคมสร้างโลกใบนี้ให้น่าอยู่ หลายๆ ครั้งดูเหมือนว่าการทำดีก็อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะต้องเสียสละมากหน่อย บางครั้งอาจจะรู้สึกน้อยใจนะครับว่าทำดีไปก็ไม่เห็นได้อะไรหรือว่าทำดีกับคนนี้ก็ไม่เกิดผลทำดีให้ชุมชนนี้ให้สังคมนี้ก็โดนกลับมาซะงั้นหรือว่าคนไม่ได้ชื่นชมในสิ่งดีๆที่เราทำนะครับแต่ก็อยากจะบอกพี่น้องทุกๆคนว่าไม่เป็นไร การทำดีมันดีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ บ่อยครั้งเราไปคาดหวังนะครับให้มัน เกิดดอกออกผลในแบบที่เราอยากจะให้เป็นแต่เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราได้ทำดีจริงๆเราอนุญาตให้ความดีนี้นะครับมันเติบโตให้มันออกดอกออกผลในแบบของมันเราก็จะสบายใจมากขึ้นแล้วเราก็จะมีพละกำลังนะครับมีแรงบันดาลใจให้ทำดีต่อไปเพราะว่าผลของความดีมันก็คงอยู่ต่อให้ใครไม่เห็นต่อให้ใครไม่ชื่นชมต่อให้ใครจะดูถูกเหยียดหยามขนาดไหนผลของความดีก็ยังมีอยู่จริงแล้วก็อาจจะนะครับสัมผัสชีวิตใครหลายๆคนอย่างที่เราไม่คาดคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้บทพระวจนะในวันนี้รวมถึงข้อคิดต่างๆที่ได้แบ่งปันนะครับให้กับพี่น้องได้เกิดผลจริงๆในชีวิตของพวกเราทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการมีทัศนคติที่ดีมีมุมมองที่ดีต่อกันและกันการมองด้วยสายตาของพระเยซูเจ้าต่อทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตต่อทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาก็จะทำให้เรานั้นเติบโตและก็ติดตามพระเยซูเจ้าได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นขอให้พระเยซูเจ้าอวยพรแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราทำดีต่อไปเพื่อคนอื่นๆจะได้สัมผัสนะครับพระเยซูเจ้าผ่านทางกิจการดีงามในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนครับ